มาสับหน่อไม้จ้ามื้อนี้ ใครสนใจทักได้เด้อ หน่อไม้อันได้น้ำฝนเนาะ ดู ได้ผลกับมีค่ะ โอ้อยู่ในนี้ก็ยอดบักใหญ่เลย ยอดบักใหญ่เลย อืม อืมจุ่มนี่ไหม จุ่มเดียวห้าหกอัน <laughs> คักอยู่คักอยู่ โอ้ อันนี้สูงแล้ว นั่น โอ้ อันหนึงหนีบอยู่ในปุ่นหัน หนีบอยู่ในแองปุ่นบัด มาเด้อ มาเด้อ มาสับหน่อไม้กันเด้อ อันหนึงปันหนีบอยู่ในแองปุ่นบัด มาพี่น้อง มาหักมาสับหน่อไม้กันเลย มื้อนี้หน่อไม้หลาย